音もなく移動して相手の不意をつく。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ
それが俺のサッカー。
วันนี้อยู่ใน game tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมา test Mutsuyama นะฮะ มี request เข้ามากันเยอะครับว่า Mutsuyama กับ zino เนี่ยถ้า zino บอลสูงๆเนี่ย มันจะพอยิงไหวไหมครับ ก็ ผมหาคนช่วย test ได้แล้วครับ บอลสูงถึง 34 นะฮะ โดย จะจัดเป็น S50 เนาะ พอจริงถ้าเป็น S99 เนี่ย มันจะมีผลกับมัตสึมากกว่า แต่ว่าเป็น S50 ดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นออนไลน์นะ มันก็จะประมาณนี้แหละฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไป เรียกคนช่วย test นะฮะ สักครู่ครับ โอเค คนช่วย test มาแล้วฮะ บอล34 เนาะสำหรับ zino ตัวนี้ครับ น่าจะเอาถูกทีมมาแหละ ก็ถือว่าเป็นบอลระดับต้นๆของ game นะ เพราะว่าตอนนี้มันจัดได้ประมาณ 35 36 แบบที่สามารถจับทีม skill ได้นะ ส่วนไอ้พวก 38 เนี่ยมันพอจัดได้ครับ แต่ว่ามันเป็นแบบว่า ใช้ 5/20 ไม่ได้อะคือจัดแค่เอาบอลเฉยๆเนาะ Mutsuyama ของผมเป็นท่ายิงคนเดียวนะฮะ แล้วก็ zino ครับ โอ้โห มันจะโหดว่ะ <laughs> ก็แน่นอนว่าบอลถึงขนาดนี้มันก็ต้องเป็นตัวพวก G23 นะครับ ทีมผมมี debuff ด้วยฮะ 16% ก็น่าจะส่งผลพอสมควรครับ zino นะฮะ พยายามวิ่งไปยืนตรงกลางนะ มันจะได้ความแรงสูงสุดครับสังเกตที่สัญลักษณ์นะฮะ สัญลักษณ์ยิงไกลขึ้นปุ๊บก็ยิงเลยครับ พลังยิงตอนบอล 31 ของผมนะ อยู่ที่ประมาณ 27,200 ครับ ผ่านทุกคนไปถึง zino ครับ 34 บอลนะฮะ แต่โดนลบไปซะเยอะ โอ้โห คีทองด้วย ดีครับ เป็นการ test ที่ดีนะ น่าจะ save ได้แหละ คีทองอ่ะ เออ save ได้ครับ save ได้ ถ้าเป็นคีทองนะฮะ save ได้ มาถึงดอกที่2นะฮะ คราวนี้ผมกด full power ด้วยแล้วกันครับ ยิงทันทีฮะ zino เฮอร์นันเดสนะ 34 บอลครับ ดอกแรกนะ เขารับไปได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขามีคีสีทองก็เลยรับได้นะ คือถ้าไม่มีก็อาจจะสุ่มเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าดอกนี้อ่ะไม่กด full power แล้วรับได้เนี่ย ผมว่า zino อาจจะมีการปรับ RNG กันบ้างแล้วนะ
勝負はここからだぞ、みんな。
ขอคีทอง โอ้โห คีเงินมันวัดกันยากอะ
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
โอ้โห save ได้นะครับ 2 ดอกติดแล้วนะครับ ที่ zino สามารถ save Mutsuyama ได้นะฮะ ผมว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าตัวอย่าง Mutsuyama เนี่ยมันเป็นตัวที่สีฟ้าแล้วยิงไกลอ่ะ แล้ว zino ยังสามารถ save ได้เนี่ย 2 ครั้งเนี่ย แล้วทีมผมเป็นทีม debuff เนี่ย ก็ผมได้ยินมานะว่า zino เนี่ยมันปรับให้เหวอน้อยลงอะเนาะ
何？
มาครับ ดอกที่3นะฮะ
キープ力だけは俺も負けないぜ。
เดี๋ยว ยิงไกลขึ้นนะ โอเคขึ้นครับ ปัญหานะฮะ คือถ้าเกิดเจอตัวบล็อกเก่งๆเนี่ย ยิงไกลดอกแรกมันจะไม่ผ่านนะฮะ แต่ถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ย ตัวที่2บล็อกเก่งก็มีโอกาสสูงที่สกัดไม่อยู่ครับ เพราะว่ามันบวกฟอร์สไปเรียบร้อยแล้วไงดอกที่3ฮะ 2 ดอกนะครับ ยังกิน zino ไม่ลง อย่าไปด่าเขาเยอะ ชิทองเหมือนกันครับ น่าจะ save ได้แหละ <laughs> โอ้เข้านะฮะ ดอกนี้ เอ๊ะ ING แปลกๆ เมื่อกี้คิเงินรับได้
よし、行くぞみんな、全力で戦うぞ。
แต่ก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่โอเคนะ ยิงไป3ดอกนะครับ เข้า1ลูกครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับ โอ้โห อันนี้
俺は絶対に負けません。
คือยิงไกลไม่ขึ้นนะ ถ้ายิงไกลไม่ขึ้นนะครับ ให้เลี้ยงผ่านไปครับ จนกว่ายิงไกลจะขึ้นฮะตัวที่2ขึ้นไหม ขึ้นนะฮะ แหมเกือบยิงไม่ทัน มัวแต่หา
何？
ดอกที่4ครับ zino จะเซฟได้ไหมบอล34นะฮะ
よし来い。
คราวนี้ไม่มีคลิเหมือนกัน เป็นครั้งแรกครับที่ไม่มีคลิเหมือนกัน
いけ！
เข้านะฮะ เดี๋ยว zino แรกๆเรา ชมนายดีมากเลยนะ
そんな。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวผมขอลองอะไรสักอย่างนะครับ
俺がマークにつく。
ก็คือเดี๋ยวผมจะ ไปยิงลูกกลางอากาศนะครับ
行くぞー。何？
ไปยิงลูกกลางอากาศให้ zino รับนะ โดยที่ natureza นะฮะจะไม่มี
行くぞ。
full power ครับไม่ได้กด full power นั่นเอง อ้าวเหี้ยคิลุงมาอย่างนี้ก็เสร็จเลย <laughs> แต่ว่าถ้าคิลุงมาอย่างนี้หมายความว่าถ้า
決める。
zino รับได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ
勝負はここからだぞ、みんな。
นี่ครับรับได้นะฮะ ลูกอากาศครับแต่เป็นคิลุงนะ รับได้ครับเป็นการแบบเทสที่ดีมาก ไม่เอาเดี๋ยวพลังหมด <laughs> ไม่ทันแล้วฮะเหลือเวลา2 นาทีไม่ทันอยู่แล้วครับเพราะว่าเสียบบอลเสร็จส่งบอลก็หมดเวลาแล้วฮะ จะถามว่า มันรับได้ไหมคือมันเป็นตัวแพ้ทางอย่างแท้จริงอ่ะเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะแต่ว่า ถ้าถามว่ามันจะเข้าทุกดอกไหม ไม่นะฮะ
ありがとう。
เพราะว่า Mutsuyama ของผมมันอาจจะบอลน้อยกว่านะแต่ผมลบ16นะ รู้สึกว่าเขาจะมีโล่นิดเดียวด้วย
やっぱり楽しい試合は時間が過ぎるのが早いな。
นั่นหมายความว่า ถ้าบอลเท่าๆกันเนี่ยก็ยังยิง zino ยากอยู่นะ ขนาดว่าผมทั้งบอลทั้ง debuff สูงขนาดนี้ยังเซฟได้2ครั้งนะฮะแล้วก็เข้า2ครั้งครับก็อยู่ที่ RNG ด้วย แล้วก็แน่นอนนะฮะสำหรับ ตัวยิงไกลตัวอื่นๆเช่นเซียวนะจะยิง zino ยากมากเพราะว่ามันไม่ได้ชนะ4ด้วย แล้วพลังยิงโดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่า น้อยกว่า Mutsuyama พอสมควรครับ โอเคครับ ก็วันนี้ มาอัดคลิปสั้นๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปถัดไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ